สนับสนุนคลิปโดย The Fabric อยุธยา ทำเลอยู่ใกล้วัดกล้วยอยุธยานะครับ จำหน่ายอุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับช่างหรือมือใหม่หัดเย็บนะครับ อุปกรณ์เครื่องหนังต่างๆ กระดาษสร้างแบบนะครับ แผ่นหนังต่างๆนะครับ สนใจดูรายการสินค้านะครับ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า แปด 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 สาม ห้า ท่านจะได้รับแคตตาล็อกสินค้าให้เลือกในการช็อปออนไลน์นะครับ หรือสนใจสั่งสินค้าโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม สาม สี่ สาม สาม เก้า นะครับ สนใจสินค้าทักหรือโทรเลย คุณจะได้โปรโมชั่นพิเศษ พร้อมบริการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศ สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับช่อง TURUNMUTHU นะครับผม วันนี้นะครับผมพามารับชม Mitsubishi Xpander นะครับ ตัว เอช อี วี นั่นเอง คือ Hybrid นะครับ ที่รอกันมานานนานแล้ว หลังจากมีข่าวข่าวว่าจะเปิดตัวกันตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ แต่ก็ได้เลื่อนมานะครับ เป็นประมาณต้นปีนี้แทนนะครับ เนื่องจากเหตุผลในเรื่องของโรงงานผลิตของเขาภายในนะครับ ก็ก่อนไปรับชมนะครับ วันนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มุ่งสู่ หนึ่งหมื่น Subscribe ไปด้วยกันนะครับทุกคน เอาละครับมาชมกันนะครับ Mitsubishi Xpander นะครับ ปัจจุบันนะครับ ก็มีในรุ่นของเครื่องยนต์สันดาปนะฮะ แต่ทีเนี้ยตัวเนี้ยเป็นครั้งแรกในโลกเลยที่เขาบอกครั้งแรกในโลกนะว่าเปิดตัวในประเทศไทยเลย เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองนะครับ ตัว เอช อี วี นะครับ เขาประกาศราคามาเลยว่าเขาจะขายตัว Xpander นะครับ ตัวเตี้ยนั่นเองนะฮะ ด้วยราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ อ่า ส่วน Xpander Cross นะครับ เขาจะเปิดตัวมาที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท แต่ส่วนของ Cross เนี่ยเราไปคลิปหลังนะครับ รายละเอียดทีนี้พามาคลิปนี้พามาตัวของ Xpander ล้วนๆกันก่อนแล้วกันนะทุกคน อ่า ตัวนี้นะครับเขาก็มากับแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ เขาบอกว่าเขารับประกันตัวรถเนี่ย ห้า ปี หนึ่งแสน โล แล้วก็แบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยไม่จำกัดระยะทาง สิบ ปีไปเลย ก็เหมือนของ Toyota นั่นแหละครับทุกคนเนาะ ทีนี้ทุกคนมาดูว่า ถ้ารุ่นไฮบริดราคาขึ้นมาคุณได้อะไรมาบ้าง ได้ของใหม่คือหนึ่งเครื่องยนต์ใหม่แน่นอนนะฮะ เออ คุณได้พร้อมชุดมอเตอร์ไฟฟ้าแน่ๆนะครับ ระบบเบรกเขาเพิ่มให้คุณเป็นดิสเบรกหลังมันมาแล้ว อ่า นะครับทุกคน ก็ทีนี้มาดูหลักว่าคุณได้อะไรใหม่นอกจากนี้นะฮะ หลักๆเลยนะครับ ก็จะได้เป็นพวกแถบสีฟ้าตกแต่งในเรื่องของสัญลักษณ์ของไฮบริดนั่นเองนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของการตกแต่งภายในนิดๆหน่อยๆครับ ไม่มากมายนะครับ ทีนี้มาดูชมกันตัวรถกันนะครับ ว่าสิ่งที่เป็นตัวใหม่นั้นได้อะไรกันบ้างนะครับ ก็อันดับแรกก็ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรที่แตกต่างหรือแตกต่างจากเดิมไปเช่นเคยนะครับ ดีไซน์คือเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะทุกคน เห็นไหมฮะ ส่วนกระจังหน้ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ เพิ่มสีของรมดำแล้วก็สัญลักษณ์ของ อี เอช อี วี มาให้นั่นเองนะฮะ แล้วก็โลโก้เห็นไหมครับ ของ Diamond Cut ของ Mitsubishi นั่นเอง ตามมาด้วยชายล่างนะครับ ก็เล่นในเรื่องของสีสันสีเทาเมทัลลิกนะฮะกันเมทัลลิกนั่นเองนะฮะทุกคน พร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี อ่า มีมาให้แล้วล้อลอยนะครับ ก็มีมาให้ในส่วนของลายเดิมนั่นเอง คือลายตัวของ Xpander ตัวเก่าแหละ แต่ว่าเพิ่มขีดสีฟ้าเข้ามานะฮะ เห็นไหมครับ เพิ่มตรงนี้เป็นล้ออลอยขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ อ่า สี two-tone พร้อมชายล่างนะครับ สเกิร์ตเพิ่มขีดของสีฟ้าเข้ามาว่าดูว่าเป็นไฮบริดนั่นเอง แล้วก็ในเรื่องของสัญลักษณ์ อี เอช อี วี นะครับ ตรงใต้กระจกมองข้างนั่นเองนะฮะ ด้านหลังนะครับ ก็มีในเรื่องของสเกิร์ตด้านหลังเป็นสีเทาเมทัลลิกเหมือนกันนะครับ แล้วก็เพิ่มมาด้วย reflector ซ้อนแสงมาให้นะครับ ทรงเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เออ ส่วนเครื่องยนต์นะครับ เรามาดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์เนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับ เป็นไฮบริดนั่นเองนะฮะ ให้กำลังสูงสุดที่ เก้าสิบห้า แรงม้าที่ ห้าพันหนึ่งร้อย รอบนะครับ แรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นิวตันนะครับ ที่ สี่พันห้าร้อย รอบนะฮะ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เขาบอกมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าที่ สองร้อยห้าสิบห้า นิวตัน แบตเตอรี่นะครับ เป็นลิเธียมไอออนนะครับ ขนาด หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์นะฮะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัตินะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้า รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้นะฮะ ส่วนเรื่องของพวงมาลัยนะครับ ตกแต่งก็ยังหุ้มหนังนะครับ แต่น่าจะเป็นหนังของเคาะมากกว่านะครับ ด้านในส่วนของด้านขวานะครับ ควบคุมในเรื่องของ Cruise Control นะครับ เป็น Cruise Control แบบธรรมดานะครับ ไม่มีแบบ All Speed หรือ Adaptive Control ใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกคน ด้านขวาเป็นควบคุมของเรื่องวิทยุเครื่องเสียง แล้วก็รับสายโทรศัพท์นั่นเองนะฮะ ส่วนเกียร์นะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที นะครับ รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วย อ่า โหมดการขับขี่มีได้โหมดได้ถึง เจ็ด รูปแบบนั่นเองนะฮะ และยังไม่พอนะครับ หนำซ้ำ อา auto brake hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็เหมือนโฉมที่แล้วนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ ยังไม่พอนี่นะครับ อันนี้เป็นโหมดการขับขี่คุณสับโหมดตรงนี้นะครับ เจ็ด โหมด ติ๊กตักติ๊กตักเลือกรูปแบบกันเอาเลยนะครับ มาพร้อมกับมาตรวัดแบบใหม่นะครับ ที่เป็นแบบดิจิตอลเต็มระบบเลยนั่นเองนะฮะ ให้ข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วนกระบวนความนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับที่ชาร์จแบตใต้ลิ้นชักนะครับ ในเรื่องของช่องแอร์นะฮะ ยังไม่พอนะครับ เบาะหนังเขาบอกว่าเป็นเบาะหนังแบบสะท้อนความร้อนด้วย เออ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้น่าจะเป็นในเรื่องของสะท้อนความร้อนแค่คู่หน้าหรือทั้งสามแถวเลยนั่นเองนะฮะทุกคน คือมันจะไม่อบความร้อนนั่นแหละครับ ส่วนแอร์เป็นแอร์แบบออโต้นะครับ ยังไม่แยกฝั่งซ้ายขวานะฮะ พร้อมแรงลมปรับแบบอัตโนมัตินั่นเอง พร้อมที่เสียบนามบัตรหรือช่องทางด่วนที่เวลาคุณจะเสียบบัตรก็มีไว้ให้ใต้แผงแอร์นะครับ ด้านหลังนะครับ แถวสองก็ยังมีที่ชาร์จแบตมาให้ไม่ต้องแย่งกันนะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและฝั่งขวานั่นเองนะครับ ส่วนสวิตช์สตาร์ทเป็นแบบกดสวิตช์สตาร์ทนะครับพร้อมกุญแจแบบ keyless นะครับ ในเรื่องของใต้เบาะนั่งคู่หน้ายังมีที่วางรองเท้าหรือช่องเก็บของอะไรก็ได้ที่คุณจะใส่นะครับเดี๋ยวนี้เขาสื่อสารว่าให้ใส่รองเท้านะอาจจะใส่อย่างอื่นก็ได้เช่นกัน ส่วนในด้านหลังสุดนะครับก็ยังมีที่ใส่รองเท้าใส่ร่มใส่อะไรให้อีกต่างหากหรือว่าคุณจะใส่ของที่เปียกก็ได้อ่าส่วนความปลอดภัยนะครับตัวนี้ให้ถุงลมนิรภัยคู่หน้าแค่สองตำแหน่งเท่านั้นไม่ได้เจ็ดใบรอบคันนะเออแล้วก็ระบบ Active พวก Adaptive Cruise Control อะไรต่างๆไม่มีนะครับอ่าในเรื่องของการปรับเบาะนะครับคุณสามารถปรับเบาะได้หลากหลายรูปแบบกันทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นนั่งเต็มคันเจ็ดคนนะครับหรือพับนั่งแค่คู่หน้าสองคนด้านหลังขนของยาวแบบนี้หรือว่ายังไม่พอใจคุณจะปรับนั่งแค่สองแถวด้านหลังขนสัมภาระนะครับมีลูกแค่สามคนครอบครัวก็ปรับแบบนี้ได้เช่นกัน การปรับแบบอีกรูปแบบหนึ่งก็คือมีลูกครอบครัวสี่คนนะครับก็ด้านหลังเป็นกระเป๋าเดินทางต่างๆก็ทำอย่างนี้ได้อีกเช่นกันนะฮะ หนำซ้ำยังไม่พอนะครับก็ปรับเป็นแบบขนจักรยานยาวเป็นสาย outdoor เลยก็ได้นะครับนั่งโดยสารสามที่นั่งนะฮะมีให้หรือเวลาว่างๆจะไปพักผ่อนแคมปิ้งก็ทำเบาะเอนนอนยาวแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ ส่วนระบบไฮบริดนะครับก็ได้มีการติดตั้งแบตเตอรี่ไว้ใต้ตัวรถนะครับพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับและก็โครงสร้างนิรภัยของเขาคือ ไมเวก นั่นเองนะฮะ ในเรื่องของช่วงล่างนะครับตัวนี้บอกเลยว่าไฮบริดได้ปรับปรุงช่วงล่างใหม่จูนใหม่นะครับเนื่องจากน้ำหนักน้ำหนักของแบตเตอรี่นั่นเองนะฮะก็อาจจะการขับขี่ที่ดีขึ้นหรือยังไงต้องลอง test drive กันอีกสักทีหนึ่งนะครับส่วนความปลอดภัยทั้งหมดนะครับที่ให้มาบอกเลยว่าไม่มี เอ ดี เอ เอส อะไรทั้งสิ้นก็จะมีแต่ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะครับระบบควบคุมเสถียรภาพการลงตัวการลื่นไถลการล็อกประตูอัตโนมัตินะครับถุงลมแค่สองใบนะครับแล้วก็เข็มขัดนิรภัยกุญแจ Immobilizer นะครับก็สัญญาณกันขโมยประมาณนี้เท่านั้นนะฮะไอ้ระบบความปลอดภัยที่คุณต้องการต่างๆไม่มีเลยสักอย่างหนึ่งครับ เอาละครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนถึงท้ายคลิปนะครับก็ฝากติดตามกับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Xpander Cross นะครับรายละเอียดต่างๆอยู่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ